สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ วันนี้ทางช่องจะมาทำสาว พามาทำสาวนะครับ ของ ต้นพุทรานะครับ ต้นมักทันครับผม ต้นนี้เป็นพุทราสามรสนะครับ แต่ไม่ได้ดูแล นะครับ ไม่ได้ดูแล มีแต่ หนอนกินหมดนะครับ ผมก็ตัดทุกปีนะครับ ตัดทำสาวทุกปี แล้วก็ไม่ได้ดูแลเรื่อง ต้นพันธุ์นะครับ แต่ต่อไปก็จะ ตัดแล้วก็ดูแลท่อนพันธุ์นะครับ ก็จะให้ขึ้นมาเป็น หลายๆสายพันธุ์นะครับ ในต้นเดียว สังเกตลำต้นว่า ผมตัดทุกปีมันก็จะ เตี้ยลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้นสูงเกินไปนะครับ ลูกเขาก็ดกครับ แต่มัน ส่วนมากมันจะหนอนกินครับ มันดูแลไม่ได้นะครับ เพราะว่าลูกมันเยอะเกินไป แล้วก็ไม่ได้ ฉีดยาอะไร แล้วก็ปุ๋ยไม่ได้ใส่นะครับ ต่อไปก็จะดูแลใหม่นะครับ ใส่ปุ๋ย แล้วก็ควบคุม ลำต้นไม่ให้เหลือเยอะนะครับ ให้เหลือแค่ ไม่กี่ต้นนะครับ ก็ตัดออกให้หมดเลยนะครับ ส่วนลำต้นใหญ่ก็ตัดไม่ได้ครับ มันใหญ่เกินไปนะครับ แต่ก็ จะดูแลเรื่อง การ งอกของต้นของเขาขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็จะ ควบคุมตรงนั้นนะครับ ทุกทีไม่ได้มาควบคุมนะครับ ปีนี้จะควบคุมให้ดูแลให้ดีแบบ อย่างดีเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ของช่องศักดิ์ นรินทร์ขอบคุณและสวัสดีครับ